เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับในผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมเล็กสีเล็กอยู่ครับ พื้นที่กว้างขวาง 200 ตารางวาเลยนะครับ แปลงนี้บ้านสร้างใหม่ยังไม่เคยเข้าอยู่ครับ ตัวบ้านสวยงามตกแต่งอย่างดีทำเลดีเดินทางสะดวก ภายในมี 2 ห้องนอนครับ 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานก็ติดตั้งให้ครบนะครับ ใช้งานกันได้เลย น้ำไฟพร้อมใช้ ห้องอาบน้ำครับแยกโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วย ตกแต่งใช้วัสดุอย่างดีนะครับ พื้นที่เหลือเยอะครับกว้างขวางมีศาลานั่งเล่นด้วย มีสนามหญ้าด้วย เอาไว้ปลูกต้นไม้ทำประโยชน์ได้เยอะพื้นที่เยอะก็ได้เปรียบ 200 ตารางวาครับโฉนดครุฑแดงพร้อมโอน สวยๆ คุ้มๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้าซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หลังนี้เพียง 1,290,000 บาทเท่านั้นเอง อยู่อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูฐานที่จริงกันก่อนนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ใกล้ตลาดนะครับ ใกล้วัด 1 กิโล ใกล้ตลาดแค่ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้โลตัสเซเว่นโรงพยาบาลแค่กิโลกว่าๆครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ